ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow บี เอ็น พี Paribas เตรียมเปิด Wealth Management ในไทย ChatGPT ไปไกลถึงขั้นถอดรหัสแถลงการเฟด ทิมคุกเปิด Apple Store แห่งแรกของอินเดีย ยู เอ อี เตรียมฟื้นสัมพันธ์การทูตกาตาร์ มิเชลโยปลุกพลังหญิงหลังเดินทางกลับมาเลเซีย บี เอ็น พี Paribas เตรียมเปิด Wealth Management ในไทย บี เอ็น พี Paribas ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่สุดในยูโรโซน จะเปิดตัวบริการ Wealth Management หรือการบริหารจัดการความมั่นคงในไทย เพื่อขยายการดำเนินงานในตลาดเอเชีย โดยทีม Wealth Management จะช่วยให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงตลาดทุนระหว่างประเทศ ด้วยการใช้แพลตฟอร์มของ บี เอ็น พี Paribas ในสิงคโปร์ อาโนทิลิเย่ ซี อี โอ บี เอ็น พี Paribas ประจำภูมิภาคเอเชีย ระบุว่า บี เอ็น พี Paribas ให้บริการผู้ประกอบการและครอบครัวต่างๆในไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และขณะนี้ธนาคารจะสามารถนำเสนอทางเลือกที่ครอบคลุม ทั้งนี้แดเนียล ปีเตอร์จะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทีม Wealth Management ในไทย โดยปีเตอร์มีประสบการณ์กว้างขวางในอุตสาหกรรม Private Banking ในเอเชียอาคเนย์ ChatGPT ไปไกลถึงขั้นถอดรหัสแถลงการเฟด นักวิจัยเปิดเผยรายงานผลการทดลองความสามารถของ ChatGPT ในภารกิจเกี่ยวกับตลาดการเงิน ด้วยการให้ถอดรหัสแถลงการของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดว่าสะท้อนทิศทางการดำเนินนโยบายแบบคุมเข้มหรือผ่อนคลาย โดยนักวิจัยของเฟดพบว่า ChatGPT มีความสามารถใกล้เคียงกับมนุษย์ในแง่ของการวิเคราะห์แถลงการ ส่วนการทดสอบเกี่ยวกับความสามารถในการตีความพาดหัวข่าวธุรกิจ ปรากฏว่าคำตอบที่ได้รับจาก ChatGPT แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงด้านความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในเชิงสถิติ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า ChatGPT สามารถวิเคราะห์ความหมายของข่าวได้อย่างถูกต้อง ทิมคุกเปิด Apple Store แห่งแรกของอินเดีย ทิมคุก ซี อี โอ บริษัท Apple เดินทางไปอินเดียเพื่อร่วมเปิด Apple บี เค ซี ซึ่งเป็น Apple Store แห่งแรกของอินเดียที่เมืองมุมไบเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ท่ามกลางผู้ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ Apple ร่วม ห้าพัน คน ที่ปักหลักรอหลายชั่วโมงก่อนร้านเปิด โดยทิมคุกได้ทักทายและต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง ก่อนจะไปเปิด Apple Store แห่งที่สอง ในกรุงนิวเดลีในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน Apple ตั้งเป้ากระตุ้นยอดขายการผลิต iPhone ในอินเดีย ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นกลยุทธ์เดียวกับที่ Apple เคยทำในช่วงที่บุกตลาดจีน ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในตลาดขนาดใหญ่ที่สุดของ Apple ทั้งนี้ทิมคุกมองว่าอินเดียซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่อันดับ ห้า ของโลก เป็นหนึ่งในตลาดที่มีความสำคัญต่ออนาคตของ Apple ยู เอ อี เตรียมฟื้นสัมพันธ์การทูตกาตาร์ สื่อกาตาร์รายงานว่ากาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี จะฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตและเปิดสถานทูตกันเร็วๆนี้ หลังจากซาอุและอียิปต์เป็นสองประเทศแรกในกลุ่มที่เคยปิดล้อมกาตาร์แต่ได้แต่งตั้งทูตกลับไปประจำที่กาตาร์เมื่อสองปีที่แล้ว ส่วนบาเรนประกาศจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตกับกาตาร์เช่นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างกาตาร์กับ ยู เอ อี ดีขึ้นปีที่แล้ว เมื่อเจ้าชายผู้ครองรัฐกาตาร์พบกับประธานาธิบดี ยู เอ อี ที่จีนเป็นครั้งแรก ตั้งแต่การปิดล้อมยุติลง โดยประเทศที่เคยปิดล้อมกาตาร์ด้วยข้อกล่าวหาสนับสนุนกลุ่มสุดโต่ง ได้หันมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับกาตาร์ยกเว้น ยู เอ อี การรื้อฟื้นความสัมพันธ์มีขึ้นในช่วงที่หลายประเทศที่เคยเป็นอริกันในตะวันออกกลาง หันมาปรับปรุงความสัมพันธ์ นอกจากนั้นชาติอาหรับหลายแห่งยังเคลื่อนไหวเพื่อยุติการโดดเดี่ยวซีเรีย มิเชลโยปลุกพลังหญิงหลังเดินทางกลับมาเลเซีย มิเชลโยนักแสดงหญิงเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลออสการ์มาครองได้สำเร็จ แถลงหลังเดินทางกลับถึงมาเลเซียว่าสิ่งที่เธอพยายามทำมาตลอดคือการไม่ตีกรอบตัวเอง พร้อมเสริมว่าความหลงใหลในการแสดงทำให้เธออยู่ในวงการมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนั้นเธอยังโชคดีที่ได้ร่วมงานกับบรรดาผู้สร้างหนัง ซึ่งล้วนมีแนวคิดก้าวหน้า และเปิดโอกาสให้เธอต่อสู้เพื่อความหลากหลาย โดยเฉพาะเพื่อเสริมพลังให้แก่สตรี มิเชลโยวัย หกสิบ ปีบอกว่าไม่เคยคิดวางมือจากการแสดง อันเป็นสิ่งที่เธอทำมา สี่สิบ ปี เธอคงไม่ได้รับรางวัลออสการ์หากถอดใจจากวงการไปแล้ว นอกจากนั้นความขยัน มุ่งมั่น เดินหน้าด้วยความหวังว่าจะได้เจอคนเขียนบทและโปรดิวเซอร์ที่มีวิสัยทัศน์ ยังทำให้เธอสามารถทลายกำแพงที่กีดกั้นความก้าวหน้าของผู้หญิง จนคว้าออสการ์มาครองในที่สุด